ทอดหมูเด้อพี่น้อง ใส่เกลือกับผงชูรส หมักคาเขียงนี่แหละจ้ะ สิทอด มันจั่งบ่เลอะหลาย สิเฮ็ดทอดเกลือมื้อนี้บ่ใส่อิหยังดอก ใส่แต่เกลือกับผงชูรส ขยำให้มันเข้ากันจ้ะ น้ำมันหอยทอดไข่เมื่อคืน บ่ล้างดอก ทอดไข่เมื่อคืนก็ใส่น้ำมันเพิ่มลงไปอีกจ้ะ หมูใส่ละ ทอดแบบธรรมชาติเลย บ่ใส่อิหยังทั้งนั้นเลย ทอดหมูธรรมชาติ ใส่เกลือ บ่ต้องใส่อิหยังทั้งนั้น แซ่บคือกันเด้อจ้ะ รอให้มันแห้งจักหน่อยก่อนเด้อจ้ะเด้อ สุกแล้วจ้ะพี่น้อง พอแล้ว เนี่ย เฮาทอดแบบธรรมชาติ มันก็บ่ไหม้บ่หยังเลยจ้ะ ถ้าเฮาใส่แป้ง ใส่ซอสซีอิ๊ว สิพาไหม้พาดำไปเด้ เสร็จแล้วจ้า สีสันน่ากินมาก สวยงามตามท้องเรื่อง มาจ้า มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะทุกคน วันนี้ดูสิ สีสันสวย ธรรมชาติ เราทอดธรรมชาติ สีมันจะสวยธรรมชาติเนาะ มันก็สวยได้เหมือนกันเนาะ เพื่อนๆ เนาะ ขอบคุณนะคะ ใครที่มาเห็นคลิปนี้แล้วขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณนะคะ ที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ